อ่ะ
ก็
ใจหายไหมคะ
ใจหายครับ เพราะว่าเราเดินทางกันด้วยมาประมาณสามเดือนนะครับผมตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนา
ใช่
ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันจะจบแล้วจริงๆหรอ
อื
อืม
มก็ดีใจครับ
ใช่
ดีใจที่ดีใจที่ได้แบบว่าให้ทุกคนได้รู้จักซีรีส์เรื่องนี้ไงสามเดือนที่ผ่านมามันดีมากอะไรอย่างนี้
ครับผม ครับ
ก็ถ้าเกิดแบบใครแบบผ่านเข้ามาดูไลฟ์ก็อยากรู้ว่าในนี้สมมุติว่าอาจจะไม่รู้จักเรื่องเราก็ขอฝากซีรีส์ Ossan's Love ด้วยนะครับ
ครับ
พี่โตอะก็ทั้งเสียใจแล้วก็รู้สึกดีใจเหมือนมิกนะครับ เสียใจที่ว่าแบบมันไวเหมือนกันนะสามเดือนที่ที่ที่ดูมาด้วยกันอะไรเงี้ย ทุกๆ อี พี แบบต้องขอบคุณแฟนคลับที่แบบติดเทรนด์ทุกทุก week เลยอ่ะ
ใช่
เออทุก week เลยต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ ดีใจที่แบบว่าได้แสดงกับทุกคน แล้วก็ได้ร่วมงานกับทุกคนในทีม ทั้งที่แบบว่าไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างในเรื่องนี้เหมือนกันครับครับ
ครับวิ
ค่ะสำหรับป่านก็รู้สึกว่าอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มานานมาก ตั้งแต่เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เราเวิร์กช็อปกันแบบ
ใช่
ยาวนานมากเนาะ
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยรักทุกคนแบบก็ใจหายนิดนึงแบบไม่อยากให้จบ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเออ
เฮ้ยไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งสิ
เออแต่วันนี้ทุกคนมาซึ้งอ่ะตั้งแต่พี่โตแล้วว่า
มันเออมันใจหายแหละเพราะด้วยแบบว่าเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
เออ
ปีที่แล้ว
จนเริ่มถ่ายทุกๆอย่างแบบหลาย
ใช่
ๆ ซีนมันก็มีมีเข้าด้วยกันบ้าง ไม่ได้เข้าด้วยกันบ้าง แต่ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนมากๆค่ะ
เย้
รักทุกคนมากรักทุกคนมาก
ก็อย่างที่เพื่อนๆพูดไปนะคะ ก็จะมีทั้งดีใจเสียใจใช่ไหมงั้นหนูพูดของเป็นแบบภาพรวม
เออเอาภาพรวม
ภาพรวมของงานวันนี้ที่จะเกิดละกันอันว่าวันนี้รู้สึกตื่นเต้นที่วันนี้จะได้มาเจอแฟนๆกันที่นี่นะคะ จะมาดู Final อี พี สุดท้ายด้วยกัน แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ หรือใครที่กำลังรอเราเข้ามาดูพร้อมกันนะคะ รับรองว่า อี พี สิบสอง อี พี สุดท้ายนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
ครับ
ริว
อ่ะพี่ริว
ครับก็จริงๆสำหรับผมมันมันมีความรู้สึกหลาย
เปล่า
หลายอย่างเนาะก็คือ
แต่ไม่ได้
มันเป็นงาน Final อี พี งานแรกของผมด้วยแหละครับ แล้วก็
เอียงตามองศา
เออได้เดี๋ยวผมขยับองศาให้นะ ครับก็จริง ๆ ก็ใจหายครับ เพราะว่าจริง ๆ มันเหมือนแบบเราเรามีนัดกันทุก week เนาะ
ครับ
เจอกันทุกวันจันทร์ช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วก็เราจะจากลากันตอนประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็อาทิตย์เนี้ยเป็น week สุดท้ายแล้วก็ใจหายครับ แต่ก็มีความสุขที่ได้ทำผลงานให้ทุกคนออกมาได้ดูกันครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่
พี่แชมป์ครับ
ครับผมก็ของผมก็เป็น part ของฝากละกันฝากทั้งหมดนะครับผมฝาก ซีรีส์แล้วก็ละครนะครับผมของ GMMTV ด้วยนะครับผมทุกเรื่องเลยแล้วก็ฝากผลงานของน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับผมเพราะว่า น้องๆ น้องๆทุกคนตั้งใจทำงานกันมาก เพราะว่าเราเนี่ยบางบางบางคนเนี่ยเราก็เจอครั้งแรก บางคนเนี่ยเราก็เจอกันหลายครั้งละแต่ว่าทุกคนเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสมาน้องๆนี่คือ professional มากผมบอกเลย อ่าตั้งใจทำงานกันมากยังไงฝากด้วยละกันนะครับผม
อย่างของพี่แชมป์คือ happy ไปละ แล้วคู่อื่นๆนะคะ จะมีให้แบบลุ้นไป happy หรือว่ามี แต่งงงแต่งงานอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เขาบอกว่าแต่งงานซ้ำสองก็ได้
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไงตอนสองทุ่มครึ่งครับผมอืม
ครับ
ตัวละครที่เราได้รับบทบาทไปมันให้อะไรกลับมากับพวกเราบ้าง
ให้ความสุขให้เสียงหัวเราะกับคนดู แล้วก็ให้เสียงหัวเราะกับเราเหมือนกันครับผมอย่างเฮงอย่างเนี้ยผมรู้สึกว่า เฮงมันทำหน้าที่ของมันได้สมบูรณ์แบบของมันแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็มีหน้าที่แค่อ่าได้รับส่งไม้ต่อให้กับคนดู เพื่อเป็นตัวละครที่มันโลดแล่นในจอทีวีเหมือนต่อไปครับผม
อย่างตัวละครเฮงที่ที่เราได้รับอะในส่วนตัวที่เรา
ครับ
เรียนรู้จากเขามา เขาให้อะไรกับเรา
ให้รอยยิ้มไง ให้รอยยิ้มให้ให้ทัศนคติบางอย่างคือบางทีเราไม่ต้องเครียดมากก็ได้บางทีเราไม่ต้องแบบว่าซีเรียสมากก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ lively ตลอดเวลาครับผม
ติดออกไปใช้ในชีวิตจริง
นี่ไงตอนนี้เลยครับผม ครับ
อะไรนะครับ ตัวละอ๋อตัวละครโม่ให้อะไรบ้าง ได้ได้ยินอย่างอื่นไงได้ยินได้ยินอย่างอื่นไงแต่ก็อ่าตัวละครโม่ให้อะไรกับมิกบ้างอ่าผมว่าโม่ให้ความ คือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนชัดเจนกับกับความรู้สึกตัวเองแบบมาตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวละครโม่มันเหมือนแบบว่า พอตัวละครมันมีความลังเลเยอะ มันเหมือนทำให้เรา เหมือนทำให้ผมแบบลองคิดอะไรมากขึ้นช้าลงแบบลองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร
พิจารณา
เออพิจารณามากขึ้นมี choice ให้กับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยคือได้จากตัวละครโม่นะซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันที่เวลาเราได้พิจารณาอะไรแบบซ้ำสองรอบดูหรือว่าได้ลองคิดอะไรให้มันช้าลง ผมว่าตัวละครเนี้ยให้ให้ข้อคิดอันนี้กับผม ซึ่งมันดีมากๆ แล้วก็ดีใจเหมือนที่พี่เอิร์ธบอกเลยว่าเราได้สร้าง character นี้ให้กับทุกคนได้ได้รู้ได้รู้จักผ่านอ่าซีรีส์เรื่อง Ossan's Love ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็จริงๆรู้สึกเหมือนน้องป่านเลยว่าจริงๆแล้วทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าพวกผมอ่ะได้มีการเวิร์กช็อปกันนานมากก่อนที่จะเล่นเรื่องนี้ มันเลยเหมือนเป็นความผูกพัน แล้วพอวันนี้มันจะจบลงอ่ะ พอพี่โตพูดป่านพูดอย่างเงี้ย เออ ผมว่าทุกคนน่าจะรับรู้ได้ผ่านการแสดงของพวกเรา แล้วก็ขอฝาก Ossan's Love อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเรื่องนี้ทำให้ผมได้เจอเพื่อนดีๆ แล้วก็มิตรภาพดีๆเยอะมากครับ ขอบคุณนะครับ
นี่แหละ
อ่ะน้องป่านแล้วกันนะ
ไปก่อนลูก
โอ้
ตัวละคร
เอานึกว่าจบ
ละคร ยัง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 ไม่จบยังไม่จบ
อย่างตัวละครหนูหนูว่าสิ่งที่แบบชัดเจนมากที่สุดคือการ support
อืม
คุณพ่อค่ะ
อืม
ในเรื่องที่เป็นเอ่อพี่ชาคริตในเรื่องคงเดชคนที่เอ่อคงเดชแบบรู้สึกว่า การที่คนคนหนึ่งเจอแบบว่าความเสียใจมากๆอ่ะมันต้องการแบบคน support อยู่แล้ว ซึ่งหนูรู้สึกว่าเชอเอมอ่ะเป็นตัวเป็นตัวละครที่ support ได้ดีมากๆ แบบไม่ว่าคุณพ่อจะเจอเรื่องอะไรมาคือเหมือนหนูเป็นแบบคนที่แบบคอยอ้าแขนแล้วแบบเข้าไปกอดเขาเสมอ แล้วก็ตัวละครเชอเอมเหมือนเป็นตัวละครที่เป็นเด็กวัยรุ่น แต่มีความคิดที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่อยู่ในหลาย ๆ ครั้งแบบบางทีก็แบบสอนพ่อบางทีก็แบบสอนพี่เฮงอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นเด็กแก่นแต่ว่ามันฉลาด
อืม
อืมใช่
แล้วเขาแล้วเขาสอนอะไรเราบ้างอะไรป่านนะตัวละคร
หนูรู้สึกว่ามันสอนให้หนูเป็นคนที่อยากที่จะ support คนอื่นมากขึ้นมั้งคะแบบว่าไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องร้ายๆอะไรมา หนูก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ย แบบมันไม่เป็นไรแบบพร้อมหนูว่ามันมันคือการที่แบบพร้อมเข้าหาในทุกๆคนไม่ว่าแบบเขาเจอเรื่องแย่ๆอะไรมาหนูพร้อมเข้าไปหาเขา
พี่โตค่ะ
พี่โตครับ
เอ่อสำหรับโตตัวละครเทนก็อย่างแรกเลยว่าเทนให้ประสบการณ์สำหรับผมมากกว่า เพราะว่าบท character สำหรับเทนเนี่ยคือผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่น character ประมาณนี้อะไรเงี้ยเนียบๆแบบตลกหน้านิ่งอะไรเงี้ยมันก็ให้อะไรหลายอย่างกับสำหรับผมแบบไปพัฒนาตัวเองในเรื่องอื่นๆ หรือว่าประสเอออนาคตข้างหน้า แล้วก็เทนก็สอนอะไรผมหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ทั้งเอ่อระบบในออฟฟิศ
อืม
ว่าเป็นแบบหัวหน้าแผนกเป็นยังไง มีลูกน้องเป็นยังไง หรือว่ามีหัวหน้าแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจริงๆมันสอนอะไรหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็เหมือนที่ผมบอกว่าเทนที่แบบว่าเนียบๆนิ่ง ๆ แล้วก็ตลกหน้านิ่งอะจริงๆอะผมอะแบบว่าแอบเครียดนิดนึงว่าตอนเวิร์กช็อปว่าแบบจะทำได้ไหมถามทุกคนว่าเอ้ยมันออกมันจะออกมาดีเหรอแบบทำประมาณ character ประมาณนี้กว่าเราจะเวิร์กช็อปออกมาเป็นเทนได้อะไรอย่างเงี้ย
เนอะ
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่ารู้สึกขอบคุณเทนเหมือนกันครับขอบคุณ
พี่กระปุก
อ่ะพี่กระปุก
ก็ชีชาในเรื่องจะเล่นเป็นเพื่อนสนิทของเฮงตั้งแต่เด็ก แล้วเหมือนพอโตมาในใน อี พี ล่าสุดที่เราเล่ากันคือ จริงๆแล้วชีชาก็มาเป็นเพื่อนกับโมด้วย ถ้าถามว่าชีชาสอนอะไรปุกคงรู้สึกว่าชีชาคงสอนให้เราเห็นถึงความรักบางทีที่มันไม่ต้องครอบครองอะค่ะ เห็นคนที่เรารักมีความสุขแล้วก็มีความสุขแล้ว เห็นเขาสมหวังกันแล้วก็ happy เหมือนกันค่ะ
อืมคมเฉียบ
อ่ะ ริวลูก
ครับก็สำหรับผมนะครับ ตัวละคร New Year เนี่ย จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าการการที่เรามาทำงานตรงเนี้ยมันทำให้เราได้เปิด เขาเรียกว่า opportunity ใหม่ๆเนาะก็คือเรามาเล่นตัวละครที่ในชีวิตเนี้ยเราอาจจะไม่ได้ไปเล่นเลยด้วยซ้ำครับแล้วก็สำหรับ New Year เนี่ยเป็นเด็ก Gen Z เนาะเป็น first jobber เข้ามาทำงานที่บริษัทก็มาเจอพี่ๆเขาแล้วก็จริงๆอ่ะมันสอนให้ผมได้เรียนรู้ว่าการที่เราเข้ามาทำงานระบบบริษัทเนี่ยแล้วเราต้อง handle pressure ต่างๆ แล้วก็ต้องเจอกับเอ่อการทำโปรเจกต์หรือการทำอะไรที่มันแบบจริงจังมากขึ้นเนี่ยมันมันมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นกับตัวละครนี้ครับต้องขอบคุณ New Year ด้วยเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่ปล่อย energy บวกนะครับเข้ามาที่ออฟฟิศครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับของผมถั่วงอกครับผม ถั่วงอกก็แน่นอนครับ ผมชอบ character ของเขามาก เพราะว่าเป็นเป็นเป็น character ที่เป็นผู้ให้
อันนี้
เป็นผู้ให้ให้ยังไง ให้ความสุขให้ความสนุกให้กับทุกคน เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราทำงานมาเครียดๆหรือว่าเราเจอเรื่องที่เครียดมาเนี่ยเราเจอความแบบมวลรวมของเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันทำให้ทุกคนเนี่ยอมยิ้มได้ มันทำให้ทุกคนมีหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา
นี่
เห็นน้องพูดภาษาอังกฤษเราก็อยากจะพูดบ้าง เผื่อจะเท่บ้างอ่ะโอเคครับผมก็คือเป็นตัวให้แล้วกัน แล้วเรารู้สึกดีว่าเวลาที่เราเสิร์ฟความ enjoy อ่ะให้ทุกคนอ่ะเวลาเราเป็นคนให้อ่ะมันรู้สึกดีกว่าที่เป็นคนรับครับครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับขอให้ทุกคน enjoy ครับครับอ๋อพี่ตกเวทีโทษโทษอ๋อที่พูดไปนี่หน้ามีครึ่งเดียวใช่ไหม
ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
อ๋อไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
อยากบอกอะไรกับแฟนๆคะที่เขาแบบอยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้
เอ่อ
ขอบคุณเนาะขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเราทั้งนักแสดงเองแล้วก็เบื้องหลังเบื้องหน้านะครับผมก็ไม่คิดว่าในวันจันทร์ของเราจะไม่มีอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออรู้สึกเศร้าเหมือนกัน แต่ก็ดีใจที่เห็นทุกคนนะครับ ร่วมเทรนทวิต
อืม
ในในใน X อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่หนึ่งของในเทรน X
หลายๆที่
เหมือนกันในหลายๆที่ครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
มีใครอยากเติมไหมคะ
อ่า
สุดท้ายแล้วนะเราจะได้พูดถึง
เฮ้ยเอาจริงว่าวันเนี้ยตอนแรกอะมวลมาในห้องคือมันดู
ยังไง
happy มาก แต่ว่าพอมาสับมาทุกคนแบบ มวลมันดูซึมๆยังไงไม่รู้นะคือเออคือดูดูแล้วก็เอ๊ะทุกคนพูดกันแล้วเศร้าๆจังเลยวันนี้ก็เอาขอหักมุมแล้วกันนิดนึงอ่ะจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นอย่างที่เรารู้จักมันคือซีรีส์แห่งซีรีส์ comedy โรแมนติกครับเนื้อเรื่องของมันก็จะเป็นเรื่องของความความสนุก แล้วก็ความรักของคนในครอบครัวเองของเพื่อน ของการแอบชอบการของอะไรหลายอย่าง หรือว่าสุดท้ายมันก็คือความรักนั่นแหละ แล้วก็อ่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ผมมั่นใจว่าถ้าทุกคนได้ลองดูแล้วซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนตกหลุมรัก แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ย ถ้าใครมีเพื่อนที่ยังไม่เคยดูมีแบบคนรู้จักที่ยังไม่เคยดูก็ลองชวนเขามาดูได้นะครับซีรีส์เรื่องนี้จะให้อะไรดีๆกับทุกคนเยอะมากก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรามาตลอด ขอบคุณที่มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับซีรีส์เรื่องนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถึงจะวันจันทร์จะไม่ได้ดูสด แต่ว่าดูย้อนหลังได้
เออเราเรายังมีย้อนหลังกันในแอปวิวนะครับผมถ้าเกิดใครอยากไปดูเนี่ย สิบสอง ตอนจบนะจ๊ะ แบบ uncut ด้วย แบบ uncut ด้วย เออ
พันรอบดูไปเลย
ดูไปเลยฮะ อ่ะ
ดู
ใช่
ดูไปเลย
ดูยาวๆ
ยาวๆฮะ
เออ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ของช่องวันค่ะ ตรงที่มีกล้องไฟแดงนะคะ
เฮ้ยทุกคนเข้ากันทำไมอ่ะ
ต้องไป
ไม่เศร้า
แต่มันแต่เราเข้าใจนะ เออมวล
ไฟแดง
ไปไหนนู่นเหรอ
อ้าว
อ้าว